มาอัปเดตเทรนด์กันค่ะ ซึ่งเทรนด์เนี้ยเป็นของพี่จีนนะคะ พี่จีนเนี่ยเขามีเทรนด์นี้กันมาสักพักแล้วนะคะ นั่นก็คือเทรนด์ High Cranial Crest นั่นเองนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือการหลอกตาคำว่า crest เนี่ยมันคือจริงๆ มันคือรอยแตกหรือว่ารอยร้าวของกะโหลกเรา cranial เนี่ยแปลว่ากะโหลก high หรือ low เนี่ยมันคือหมายถึงภาพรวมนะคะของกะโหลกที่ดูสูงขึ้น ซึ่งของพี่จีนเนี่ยเขาวัด cranial crest กันยังไง เขาวัดจากปลายผมนะคะ ขึ้นไปถึงกลางหัวนั่นเอง คือเขาก็ไม่ได้มี dimension อะไรที่บอกว่า เอ้ย มันต้องมากกว่าหน้าผากเท่านี้กี่เซนหรือว่ายังไงนะคะ แล้วทำไมพี่จีนถึงฮิตสิ่งนี้นะคะ การที่มี high cranial crest เนี่ยมันทำให้ทำไมคะ ใบหน้าดูเล็กลง ทำให้ใบหน้าเนี่ยดู balance proportion มากขึ้นนะคะ สังเกตได้นะคะ ของเจนนี่เนี่ยเขามีใบหน้าที่ค่อนข้างเล็ก ถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยมี low cranial crest เนี่ยใบหน้าเขาอาจจะดู age แล้วที่สำคัญเนี่ยทำให้หน้าเขาเนี่ยดูใหญ่ด้วยทั้งที่จริงๆแล้วหน้าเขาเล็กมาก แต่พอเขามี high cranial crest เนี่ยทำไมคะทำให้ใบหน้าเขาเนี่ยที่มันเล็กแล้วมันเล็กลงไปอีก จริงๆแล้วฝั่งเกาหลีเขาก็มีนะคะ แต่เขาเนี่ยไม่ได้ใช้เทอมนี้เป็น high cranial crest นะคะ แต่มันคือการยกโคนนั่นเองทุกคน ถ้าเรายกโคนเนี่ยตรง cranial crest ตรงเนี้ยเราก็สามารถสูงได้เหมือนกันนะคะ ก็เพิ่มมิติบนใบหน้าได้เหมือนกัน ทรงผมเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เขาถึงบอกว่าวันไหนที่ผมสวยเนี่ยวันนั้นเราสวยเลยจ้ะ